ช่วงนี้มาติดตามข่าวสั้นในส่วนของ Rayong Hot news นะคะ ซึ่งมีข่าวในส่วนของจังหวัดระยองและภาคตะวันออกค่ะ จังหวัดสระแก้วจัดพิธีกราบเท้าขอพรพ่อแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขออโหสิกรรม สัญญาจะเป็นคนดี โดยมีพระสงฆ์จำนวน เก้า รูป เจริญชัยมงคลคาถา การมอบร่มเพื่อเป็นของขวัญจากลูกให้พ่อแม่ ซึ่งเปรียบเสมือนร่มโพล่มไทรของลูก
ภะคะวะโต ที่เคารพอย่างสูง
ประมงเรือเล็กระยองกว่า แปดร้อย ลำ เรียกร้อง พี ที ที จี ซี จ่ายค่าเสียหาย หกสิบ วัน พร้อมกรอกแบบฟอร์มใหม่ กำหนดค่าเสียหายอย่างละเอียด และยื่นคณะกรรมาธิการสิทธิ ผู้ว่าระยองและ พี ที ที จี ซี ขณะเดียวกันพบว่ามีปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬเกิดขึ้นแล้วในท้องทะเล ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพราะต้องการให้ทุกอย่างจบโดยเร็ว จังหวัดระยองได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำหนึ่งล้านตัวลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีสำนักงานประมงจังหวัดระยอง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน และพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำดังกล่าวจำนวนมาก และนี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงของ Rayong Hot news นะคะ ติดตามได้ใหม่ในช่วงหน้า